ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาพ้อเพิ่น เอ่อกำลังขึ้นอ้อยครับ เห็นวิธีขึ้นอ้อยแปลกๆนะครับเอาเรามาเบิ่งครับ
ไปด้วย
โอ้ไก่เตรียมรถตอนเนี้ย
ไปด้วย
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยว เขายาก่อน
โอ้
โอ้โห
ปัดโธสวัสดีครับผมเอาเอาเอา
โอ้ยศครับสวัสดีครับครับ โอ้ก็มาถ่ายถ่ายทั้งพุ่นพุ่นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
อันอันอ้อยพันธุ์บ่อ้อยเอาไปเฮ็ดพันธุ์หรือเอาไป
บอกเอาไปเอาไปโรงงานครับขอโรงงาน
เจ้
ครับครับ
โอ้พอดีผ่านมาเห็นวิธีขึ้นอ้อยแปลกๆแล้วโอ้ก็ดีแต่ว่า
ป่ะ ครับว่านั่นแม่นไอ้รีบรีบไอ้รีบไอ้แถวบ้านเฮาสิบ่ทันเคยมีหรอก
เพิ่นเอิ้นลิฟต์บ่
แม่นรีบไอ้กันด้วยครับ
ลิฟต์ขึ้นอ้อย
แม่น
โอ้ต่อไปสิพาไปคุณนำมาเบิ่งมัน
แม่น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 ผมผมซื้อมาแตะบุญนั่นก้อนเอ้ยอะไรโคราชเอ้ยโอ้แต่ไปกินบุรีพุ่นน่ะ
เจ้ โอ้ นั่นเป็นจังซี่
นี่ล่ะไอ้เครื่องตัวนี้เขาสร้างสร้างสร้างอยู่ที่ไปกินบุรี
อ๋อ
หมื่นหมื่นหกเหรอครับนี่แล้วเห็นซ้ำนี่
ติดตั้งซ้ำนี่บ่
แม่นครับตัดตัดเนี่ย ตัดเครื่องบ่บ่เกี่ยวเด้
อ๋อ
เครื่องเครื่องบ่เครื่องเขาซื้อใส่ต่างหาก
เจ้
แม่น
โอ้
เนี่ยตัดตัดโค้งเหล็กนี่หมื่นหก
เอา เอาเครื่องสูบน้ำบ่
แม่นเครื่องธรรมดาเขานี่แหละครับเครื่องสูบน้ำเครื่องยินเขา
โอ้ เบิ่งครับเขาเป็นคนขึ้น เขาว่างไว้แบบนี้เลยครับพูดล่ะ
ใส่กำลังเขาได้หลายเลยเนาะ
โอ
เขาเขาดันขึ้นโอ้เหมือนแท้เลย
้ เข้าทาแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> โอ้ดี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 
ข้าวโพดข้าว
นั่น โอ้
ข้าขาคนเขาใช่
นี่
ใช่ขาที่ตัวนี้ ขาคนนี้ก็
โอ้เป็นลิฟต์นะครับลิฟต์ขึ้นอ้อยใส่เครื่องสูบน้ำ ปั่น อ่าเขาทาอยู่ อ่าเอามาว่างไว้ทีละกำทีละกำ <laughs> นั่น นั่น
เออ
อ่าโอเค
ดีไหมครับ ยังไปดีก่อน
นั่น โอ้เขาท่าเขาท่า
ยางสวิงขึ้นตรงเอานี่ยกก็ยกง่าย ก็น้อยสามารถ
ได้ครับ
โอ้ได้หลายอยู่ ครับ
ได้ขึ้นมันเลยขึ้นนั่นขึ้นมันได้สบายเลย
ขึ้นมันขึ้นขึ้นเก่งเนาะ
อ๋ออันนี้เฮาขึ้นในหลายอย่างกันปะ
แม่นครับดัดแปลงขึ้นมันก็ได้
มันก็ใส่ได้ตั้ง ตะกร้า
โอ้ตั้งตะกร้าใส่เลย
แม่นครับเพชรดัดแปลงใส่อีก
โอ้
ร้อยโลได้บ่
ได้ได้ครับร้อยโลก็ได้
ได้ครับ
แต่ว่าสายพันธุ์เก่งๆจังหน่อย
สายพันธุ์ตึงโตมันพอ
แม่น
อันนี้อันนี้คือเฮาเฮ็ดเองหรือว่าไปเห็น หรือว่าจังไดครับ
ผมไปเห็น คือคนแบบว่าเพิ่นเฮ็ดอ้อยมาก่อนผมไปเห็นเพิ่นอยู่ย่างศรีสุราษฎร์
เด้
เพิ่นมีมาก่อนตัวหนึ่งทีนี้ผมไปเห็นผมไป สั่งสั่งสั่งเขาเฮ็ดให้
อ๋อก็เลยติดตั้ง
สั่งโรงงานให้โรงงานเขาเฮ็ดให้
อ๋อ ก็ประมาณหมื่นน่ะติ
หมื่นหกครับ
คัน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 รวมมันรวมเครื่องยนต์นำนี่ก็สิประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตัวเงินก็สองพันกว่าบาท
โอ้สองพัน
ตัวนี้สองพันกว่า แม่นประมาณนี้ละ
ก็รวมรวมราคาแล้วก็สิประมาณหมื่นเท่าไหร่ฮะ
หมื่นแปดหมื่นเก้าครับ
หมื่นแปดหมื่นเก้าเนาะ
ครับ
เอาคันมีเงินสองหมื่นนี่ก็คือติดตั้งได้เลยตอนนั้น
ได้เลยครับได้เลยครับ
เออก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเป็นเป็นรถรถใหญ่เนาะรถสิบล้อใหญ่จังซี่เนาะ
แม่นคือความหมายนั่น
มันก็สิใส่
เขาสั่งใส่ปิกอัพก็ได้
ปิกอัพก็ได้วะ
แม่นบ่ว่าสั่งสั่งใส่มา
อ๋อ
บ่บ่เป็นปิกอัพคือว่าแบบรถอีตุกจังซี่แหม
อ่า
ใส่แบบว่าเขาสิจัดใส่ให้ว่าสิบล้อหกล้อจังซี่เขาสิจัด
อ๋อ
ได้ขึ้นมาอยู่ข้างก็ได้
ขึ้นในหลายอย่างเนาะขึ้นไม้ยูคาขึ้นอ้อยขึ้นมัน
แต่ไม้ยูคามันมันมันสิสู่แบบว่าคนคนย้อนบ่ได้ที่ไว้
อ๋อ
มันรอจังหวะ
แม่น ก็ได้คือกันเฮาอยากสำบายเฮาขึ้นไม้ยูคาก็ได้ โอ้มีออกมาใหม่บ้านธาตุเขามาถ่ายคลิปเอา เขาว่าสิไปเฮ็ดเองเห็นมีทีวีนะ
อ๋อ
มันธาตุน้อยธาตุใหญ่เขามาเห็นนะ
เฮ็ด อันไปอันสั่งเฮ็ดอยู่ไสล่ะครับนี่
อยู่พุ่นอยู่เกือบฮอดปลายจีนบุรีแม่ผมไปเอาไหม้
โอ ไกลอยู่ไสซั่นเนาะ
ไปอยู่ไปอยู่
ผมก็หัวก็เห็นนี่ล่ะอันอันลิฟลิฟลิฟขึ้นอ้อยขึ้น ขึ้นมันเนาะอืม เขาท่าเขาท่าเขาท่า เออแตะก่อนนี่ก็
เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเริ่มสิมีรถคีบเข้ามาหลายแล้วตัวนี้ มีขีบมีหยังเข้ามา
อืม
คีบหลายแล้วล่ะทุกมื้อนี้ มันเลยสิอันนี้เขาเลยสิบ่ขายใส่แล้ว
นี่ พระเอกครับเนี่ย มื้อแรงว่าสิไปถล่มอยู่ สิอยู่ฮอดคำอะไรล่ะนี่
หาโมงนี่ละ
เตี้ย เอา
ซอยเพิ่นไป
อืม
ยังไปหากินก้อยปลาน้ำกันต้มปลา
เฮ็ดก็กินกล้วยไฟนี่ก็ได้
นี่นี่ใส่ดางไว้อยู่ ครับใส่ดางไว้แล้ว ทางเขานั่นสารต้นม่วงนั่นทางเขานั่น
ไปไทย เที่ยงกันนั่นเพิ่นไป
ฮะ
ที่ไม่ใช่
ฮะ
ไทยโซลาร์เซลล์เพิ่นอยู่หั่น
วันนี้สิไปท้ายคุ้ยพยาบาล ไปไทยเบื้องหน้าตัวจนจนอยู่หั่น
น้ำไหลจากต้น
อยู่ไส
วิชาเขาครับ
เต็มสายอยู่ไปเบิ่งย่างเข้าไปทางไหนไปพุ่นเลย
ของของของผู้ใดล่ะ
ของนี่ละของเรานี่ละ
โอ้ของอ้ายบ่
ครับ
ของอารมณ์
เออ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 ย่างเขาไปไส
นี่ย่างเขาไปทางป้าไว้นี่นี่ครับ
ตามเออตามทางนี่มันเลยบ่
นี่นี่เส้นเส้นตรงรถจอดนะครับ
เจ้
ครับ
โอ้ได้ได้ได้ครับมีมีหลายอย่างอยู่บ่
ครับ
มีอัน
มีหมูมีหยังอยู่หันละ
ฮะ
มีคอกหมูมี
มีงัวมีเลี้ยงงัวกันบ่
งัวครับงัวก็เลี้ยงไว้ทั้งคนละ
เจ้ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังให้กันเนาะ
ครับครับ
โอ้เดี๋ยวติดเข้าไปไทยให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่
ครับ ถึงอ้อยถึง
นี่คือเจ้าของ
ครับ
นี่คือเจ้าของโคกดองนา
ครับ
แต่ว่าเล่าเฮ็ดงานอยู่นี่แหละ
ครับ
เราไปนำบ่ได้เดี๋ยวติด ย่างไปไทยนะครับเนาะอ้าว
ครับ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  ครับ
<laughs> พอดีเลยพอดีเลย เอาละครับถ้าได้คลิปนี้จบสำนี้นะครับเด้อไฟล์ Channel ชัยมงคลเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณในไลค์ครับสวัสดีครับ